พรุ่งนี้อาจไม่ได้ไปส่งถึงที่ แอนนาเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ไว้อาลัยส่งแตงโมสู่สวรรค์ หลังก่อนหน้านี้ แอนนาเพิ่งออกมาร่ายยาวถึงความในใจ พร้อมเผยถึงสาเหตุที่ไม่ได้ไปร่วมพิธีส่งแตงโม ล่าสุดเธอได้เคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะ โดยเธอได้โพสต์ภาพรถพยาบาล พร้อมข้อความว่ารถพยาบาลคันที่สอง มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ขายของได้ พรุ่งนี้อาจไม่ได้ไปส่งถึงที่ แต่บุญนี้ขอมอบให้เพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย รถพยาบาลแตงโมคันแรกช่วยคนมากมายในทุกวัน คันที่สองนี้ก็เชื่อว่าจะช่วยชีวิตคนได้อีกมาก ชาติก่อนเราคงทำบุญด้วยกันมา ถึงได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมาถึง สิบเจ็ด ปี ทุกครั้งที่เธอมาไฟจะหรี่ลง ถ้ารับรู้ได้อยากบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ เธอทำเพื่อคนอื่นมามากแล้ว ถึงเวลาเป็นผู้รับบ้าง ตอนเข้าปีหนึ่ง ฉันอธิษฐานให้ได้เป็นเพื่อนกับเธอ และเธอก็ได้สอนสิ่งต่างๆมากมาย พาเข้าวงการบันเทิง สอนการใช้ชีวิต รักเสมอ ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันจะเป็นคนที่เดินไปขอเป็นเพื่อนเธอก่อนในทันที ลาก่อนภัทรธิดา หลังจากนั้น แอนนาก็ได้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ โดยใช้รูปคู่กับแตงโม พร้อมแคปชั่นว่า ขอเปลี่ยนภาพเพื่อไว้อาลัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับการส่งโมสู่สวรรค์นะคะ ร่วมกันส่งนางฟ้าด้วยกันได้นะคะ